สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง My Horizon นะครับ วันนี้เราก็อยู่กันกับเกม Onmyoji The Card Game กันเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูการ สุ่มกาชาเปิดแพ็คกันนะฮะ 28 แพ็คของ Classic Pack นะครับ เหตุผลที่ผมมาเปิดแพ็คนี้เพราะว่าผมอยากจะได้อิจิโมคุเรน จิน อิซุมาเดะ แล้วก็โยคินชีนะฮะ ก็เลยมาเปิดแพ็คนี้ โอเค งั้นมาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะฮะ มา
じゃあ答えを探すよ。
โอเค
次の階段でもこの話を聞きたいかい？
เฮ้ย เริ่มต้นมาก็ได้ SR แล้ว ไม่แย่ ไม่แย่ ไม่แย่
次の階段でも
เฮ้ย คิโยฮิเมะ
この話を聞きたいかい？
ตัวนี้ก็อยากได้เหมือนกัน เฮ้ย ได้ SR ด้วย
山あり谷あり。
อิบารากิ ตัวนี้มีการ์ดเยอะแล้วอะ
この物語もっと聞きたかったね。
โอ้โห เออ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาไปย่อยเอาแล้วกัน
この物語
ยามาวาโล
聞きたかったね。
ตัวนี้ไม่เคยเล่นเลยอ่ะ
この物語
เฮ้ย ลุงกบ
と聞きたかっ
ตัวนี้ผมก็เล่นเหมือนกันนะ
たね。
เฮ้ย การ์ดนี้พอดีเลยอยากได้พอดี
次の階段でも
แต่ว่า ตัวที่ผมบอกว่าอยากจะได้ยังไม่ออกมาเลยตัว
この話を聞きたいかい？次の階段でもこの話を聞きたいかい？この物語
จะร้องไห้แล้ว อูมิโบสุ
もっと聞きたかったね。
เฮ้ย ได้การ์ด SR เยอะอยู่นะ ก็ถือว่าไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่า ยังไม่ออกสักตัวเลยอะ
この物語もっと聞きたかったね。へえ、
อิบารากิอีกแล้วอะ
なかなかいい物語を見つけたじゃないか。
เฮ้ย SSR แต่ใบนี้ผมก็มีแล้ว
次の階段でも
หันกัน
この話を聞きたいかい？山あり谷あり。
โอ้โห จะครึ่งหนึ่งแล้วนะ ยังไม่มาเลย
この物語
โชโย
もっと聞きたかったね。山あり谷あり。
คิโยฮิเมะ เฮ้ย สีทอง SR ไม่ได้แย่ ไม่แย่
次の階段でも
เฮ้ยได้ชินมาแล้ว
この話を聞きたいかい？
แต่ว่าไม่มีสีทองเลย อะไรกันเนี่ย
山あり谷あり。
ขอสีทอง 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 โอ้โห ไม่มีอีก
この物語
อิซึมาเดะอยากได้
もっと聞きたかったね。
โอ้โห
山あり谷あり。
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดีอะครับตอนนี้
次の階段でもこの話を聞きたいかい？次の階段でもこの話を聞きたいかい？次の階段でも
อิบารากิอีกแล้วเหรอ
この話を聞きたいかい？
ไม่มีสีทองแล้วนะเดี๋ยวนี้
山あり谷あり。
น้องชายผีดิบ
山あり谷あり。
โอเทงู โอ้ยแค่4ใบเองอะ
山あり谷あり。山あり谷あり。
เออ
この物語もっと聞きたかったね。
ทุกคนครับ
山あり谷あり。
ก็นั่นแหละครับ ทุกคน โอ้ โอเค ก็ได้ SR มาเยอะอยู่ฮะ เดี๋ยวผมก็จะไปย่อยแล้วก็ <laughs> ครับเอาทีหลังก็ได้ไม่เป็นไร <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันมากๆเลยนะครับ <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม